ถ่ายให้ป้าดู
ตอนนี้นะคะพี่thesun นะคะ อยู่ที่สวนไผ่มีสุขนี้ ใครที่บอกว่าไม่เคยกินนมนางยักษ์เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองกินกันพิสูจน์กันนะคะ แล้วก็มีค็อกเทลเบาๆนะคะ อะไรนะนมเงือกหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามันจะจุยซี่ขนาดไหนเนี่ยสวนไผ่ครับ ก็ไผ่เดี๋ยวหาว่ามาไม่ถึงนะจ๊ะอย่าลืมนะคะ ของขึ้นชื่ออีกหนึ่งสถานที่ของอำเภอแกลงนะคะ อย่างน้อยคือ ทางที่ใครอยากจะเข้าบ้านบึงไปผ่านอำเภอแกลงก็ลอง search ดูนะคะ แล้วก็ก่อนมาถึงสวนไผ่มีสุขเนี่ยก็จะมีโบสถ์นะคะ โบสถ์ พระวัดเขาไทรนะคะ อย่าลืมขึ้นไปสักการะบูชาก่อนมาถึงสวนไผ่มีสุข เดี๋ยวเรามาชิมกัน นี่นะคะเป็นอีกหนึ่งซุ้มนะคะ ที่ทุกคนมาถึงปุ๊บทุกคนก็จะมาตรงนี้นะคะ บอกได้เลยว่าอย่าลืมนะ มาถึงอำเภอแกลงต้องมาตรงนี้นะครับ ว้าวเขากำลังทำนะคะนี่ค่ะ ว้าวนมนางยักษ์ครับผม มาแล้วจ้านมนางยักษ์นะคะกับ ไข่มุกนางเงือกแล้วก็จะมีนี่ เขาเรียกว่าอะไรคิดตั้งนมเงือกนะคะแต่เรามาฟังกันดีกว่า นมนางยักษ์นะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่านะคะ กับ น้ำไผ่คริสตัลอย่างแรกเขาบอกให้เทก่อน และนมนี้ไม่ธรรมดานะคุณ เพราะว่ามันเป็นนมที่เขาเอาใบไผ่มาต้ม และเขาไหวกินคำเดียวหมด แล้วพี่thesun จะไหวกับกินคำเดียวไหมเนี่ย จะพยายามนะคะคุณ บอกเลยค่ะหกไม่รอด ปากเราเนี่ยไม่รอด
เป็นไงมั่งอะ เงียบไปเลยอะ
อย่างแรกต้องบอกว่าเย็นปาก <laughs> ใครที่เสียวฟันพยายามอยากกิน อย่างที่สอง หวานอร่อยไม่หวานมาก คนที่ กำหนดค่าน้ำตาลเนี่ยน่าจะทานได้ค่ะ แล้วก็ ข้างในมันจะเป็นแบบเยลลี่เนาะแล้วก็เป็นแบบ แข็งแบบ กึ่งกึ่ง frozen ไม่แปลกใจค่ะว่าทำไมถึงต้องมาทานที่ไผ่สวนไผ่มีสุขเพราะว่าถ้าเอาไปทานที่บ้านพี่หมอว่ารสชาติมันจะเปลี่ยนนะคะ อย่าลืมนะคะ มากันนะคะ อะอะไรนะ
นมนางเงือก
คิดตั้งไงเนี่ย
อันนั้นนมนางเงือก
เขาให้ใส่นมแล้วก็ใส่เข้าไปต่อคำเดียวไม่น่าจะหมดเหมือนกัน มันเหมือนแบบไข่มุกแล้วมันแตกในปาก ส่วนตัวว่าชอบเหมือนกัน เพราะว่าไม่หวานมาก สุดท้ายปิดเมนู ดูรวมๆนะคะ มีเสน่ห์ค่ะ ลองมาชิมกันนะจ๊ะ แม่จ๋า บ๊ายบาย